ไม่ได้ร้องกันเลยนะ
เอาเป็นมือมาแน่นอน
มือนี้ต้องอย่างนี้เลย
คือ อัตรา
เราดูเช้าแล้วครู
ทำไมเอาตัวเก็บไว้เก็บไว้เก็บ
กระพือ อาการกระพือ
กระบือแล้วก็เดินรอบห้อง อย่างนี้ ออกไปหัวล้านกว่านี้ กลับมาหา
มาร้องมาสิ
เธอ
ผม เป็น E
คืออะไรเราจะอีใช่ไหม
E
กอง
กูคิดเองเหรอ
เยอะ
มาเธอ
อ่ะใช่ไหมเหรอ
ครับเหรอ
ใช่ไหมเหรอ
โดยรู้ดี
กอง
ว่าวันนี้ต้องเจอ เธอมีคนใหม่ เจอเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกาย
แต่ยังไง
เพลงเพลงนี้จะออกมาเป็นไงนะ
ครับ
เราบอกว่าเป็นไงนะ
เป็นยังไงนี่หมายความว่าไง
สไตล์
ดนตรีที่ออกมา
เพลง
สไตล์ออกมาเป็นไง
เป็นอะไรร็อกฮิปฮอปเรเก้
ก็ฮิปฮอปเหมือนเดิมครับ
ดิสโก้อ๋อฮิปฮอปโอเคอ๋อจะเร่งจังหวะขึ้น
น่าจะใช่มั้งครับ
ใช่ใช่ก็คือจะ cheer up คนเป็นฮิปฮอปสมัยก่อนตอนนี้ก็จะเป็น
แสดงว่าหล่อต้องร้องกระชับกว่านี้
กลับมาหาเธอ อะไร
ต้นเอ้ย
ตกใจ โดยรู้ดี มีการเคืองกันใช่ไหมเนี่ยทำไม
เหนื่อยเหลือเกิน
ใครนะ
เคืองกันใช่ไหมที่ทำไมที่พี่เต๋าหอมตอนกลางวันเหรอเลยเคืองคชาขึ้น
มีหอมด้วยเหรอ หอมเรื่องอะไรเหรอ
นี่ถามดู
เต่ามันอะไรของมันก็ไม่รู้อะครู
อะไร
ก็ตอนนั้นต้นเจมส์ ทะเลาะกันไง
อ่า
เต๋าเห็นสถานการณ์ไม่ดีจะไปหาหมอละเดินมาหอมแก้มต้นทีหนึ่งบอกหมอเรียก
เอ อดูดิผู้ชายบ้าน
อะไร
เต่าทำอะไรแบบช่วยเคลียร์พันทิปพี่ด้วย ฉากนี้แบบ เซิร์ฟเวอร์ไหม้แล้วเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ล่มแล้วเนี่ยโดนด่านะ
แต่ไม่หรอกเขาก็เอ็นดูไม่มีอะไรเขารู้
แหมเขาก็อยากจะปลอบใจงี้
ปลอบใจ
ตอบ
ต่อ
โอ้ ไปซะยาวเลย กลับมา
อ่ะเอากระชับขึ้นอ่ะ
ไปที ขออีกทีครับ
กลับมาหาเธอ
มา
กลับมาหาเธอ
เยอะ
โดยรู้ดี
อืม
ว่าวัน
เราจะเปรียบแข่งกัน
โดย
โดยรู้
คุณคือจุดอ่อน
รู้ดี
เพลง
โดยรู้ดี ว่าวัน นี้ต้องเจอเธอมีคนใหม่
อ่า
เจอเขาและเธอ อยู่เคียงข้างกายแต่ยังไงก็คงต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน
เยอะ โอเคสวย
ไม่ทันพูด
เปล่าครับมันไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว ที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา
จืดจางกันไป ไม่ทัน
โอ้
พบหน้า
พบหน้า
ผมจำส่วนไม่ค่อยได้นะ
ไม่ทันพบหน้าจึงต้องมา หาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน
โย
อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจกันบ้าง ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งตามลำพังโดยไม่มี คนอื่น
ได้เลยดิ
บอกคนของเธอ
ยังแหม่งๆอยู่เลย
ใจ
บอกคนของเธอ
บอกคน
ของเธอ
อย่างนี้ให้
บอก
คนของเธอ ให้เข้าใจ ว่าทำไมฉันจึง จงใจมา แค่เพียงไม่นาน
คงไม่ว่า
ตัดหน่อยตัดหน่อยเพลง
แค่เพียงไม่นาน คงไม่ว่าให้เวลาได้ลาสักคำก็ยังคา
เอาหัวละ นมต่อ คล้ายๆคนเป็นเกาคล้ายคนเกาตูดอะ
ใจ ข้างใน
ลึกๆที่เธอลืม
จืดจางกันไป ไม่ทันพบหน้า
ไอ้ยังต้องมา
มาหาเธอ
ว้า
บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้าง
ดี
ที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี คนอื่น
คอรัสใหญ่มาก
พอแล้วช่วยอย่าเพี้ยน
กำลังนึกคอร์ดไม่เจอคอร์ดไทย
คอรัสใหญ่อ่ะ
ไปได้แหละแต่ให้มันกระชับแล้วเดี๋ยวลองฟังสไตล์ดนตรีดูว่าเป็นยังไงถ้ามันเร็วขึ้นก็ต้องตัดกระชับ
เออ แล้วลองไปคิดดู ว่า
ใส่แรป
เออลองใส่แรปใส่ดู
ได้ครับ
แรปใส่เลย
ดี
ปรึกษาพี่เจพี่เจมาทีใช่ไหมพี่เจมาใช่ไหม
คาใจแล้วก็ใครจะ หาไหนละมารักคชาฮะ
พี่เจมาใช่ไหม
อะไรอย่างงี้
พรุ่งนี้มาครับ
เออปรึกษาก็ได้เรื่องของ
เออ หาเลยหนังยังบาลมดอยู่
J J.
กีตาร์เพลงซิกต้า
กูทำไงให้มันเหมือนกันแน่เลยอ่ะ
เออหมดเวลาแล้วเร็ว
เร็ว
ad-lib มันต้องเหมือนกันแน่เลยอ่ะ
ครึ่งนาทีทอง